งานซ่อมคานคอดินระเบิดเหล็กผุเป็นสนิมนะครับ คานตัวเนี้ยนะครับที่ชี้อยู่เนี่ยเป็นคานคอดินที่มีเหล็กระเบิด เหล็กผุเป็นสนิมนะครับ ลูกค้าก็เลยติดต่อทางบริษัทให้เข้ามาดำเนินการซ่อมแซมคานตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งลูกค้าแจ้งว่ามี 1 ตัว เนื่องจากลูกค้าจะรีโนเวทแล้วก็พบความเสียหาย ต่อมาเมื่อเราเข้ามาสำรวจ จะซ่อม 1 คานนะครับ ก็พบว่ามีมากกว่า 1 คานนะครับที่เสียหายด้วยครับ มีเพิ่มจาก 1 คานที่เห็นนะครับ มีความเสียหายอยู่ด้านในอีกประมาณ 7 คานนะครับ ซึ่งต้องทำการซ่อมแซมนะครับ เนื่องจาก เหล็กเนี่ยเป็นสนิมหมดแล้ว แล้วก็ดันคอนกรีตให้แตกร้าวและหลุดระเบิดลงมา ค่อนข้างจะเยอะนะครับ งานยากของงานซ่อมคานคอดินเนี่ยก็คืองานขุดดิน กองดิน ซึ่งเป็นอุปสรรคมากเลย และทำให้เสียเวลามากในงานซ่อมแซมนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องค้ำยันชั่วคราว ค้ำยันที่ท้องพื้นให้แข็งแรงก่อนนะครับ อันนี้เราค้ำยันเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มดำเนินการสกัด คอนกรีตที่เสียหายนะครับ แล้วก็ไล่ตามเหล็กที่ผุเป็นสนิม สาเหตุของปัญหาของ ปูนแตกเหล็กผุเป็นสนิมก็คือระยะหุ้มคอนกรีต covering เนี่ยไม่เพียงพอนะครับ ก็ทำให้ความชื้นน้ำอากาศเข้าไปทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับทำให้เหล็กผุเป็นสนิมและดันคอนกรีตให้แตกร้าวหลุดออกมานะครับ อันนี้เราก็ทำการสกัดเลยนะครับ ส่วนแกนกลางคอนกรีตเนี่ยค่อนข้างจะแข็งมากเลยครับ แสดงว่าคอนกรีตของเดิมเนี่ยเป็นคอนกรีตที่มีคุณภาพค่อนข้างจะดีนะครับ สาเหตุที่คอนกรีตแตกเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับคอนกรีตเลยครับ ปัญหาเกี่ยวกับระยะหุ้มคอนกรีตมากกว่านะครับ ที่มันไม่เพียงพอและทำให้เหล็ก ผุเป็นสนิม การค้ำยันเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ และการขุดดินก็เป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ โปรเจกต์เนี่ยเราใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะนานเนื่องจากต้องขุดดินค่อนข้างจะเยอะนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะสูงกว่าซ่อมคานปกตินะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนเหล็กที่ผุนะครับ โดย เหล็กล่างเนี่ยส่วนใหญ่จะผุค่อนข้างมาก และเหล็กปอกก็ผุค่อนข้างมากนะครับ อันนี้เราทำการเชื่อม เหล็กปอกและเหล็กยืนใหม่นะครับ โดยตัดของเก่าออกนะครับ หลังจากนั้นก็ จะทำการ ทาน้ำยาหยุดยั้งสนิมนะครับ ไปที่เหล็กนะครับ เป็น โครงการนี้เราใช้เป็นซิก้า 610T นะครับ ทาเคลือบไปที่ เหล็กนะครับ เป็นตัว bonding ด้วยและเป็นตัวน้ำยาหยุดยั้งสนิมด้วย หลังจากนั้นก็ทำการเริ่มประกอบแบบคานนะครับ เพื่อรอการเทคอนกรีตซ่อมโครงสร้างนะครับ เมื่อประกอบแบบคานเสร็จก็ทำการผสมคอนกรีตซ่อมโครงสร้างนะครับ ประกอบด้วยนอนชิงปูนแดง หินและทรายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการผสมน้ำยาประสานคอนกรีตนะครับ อันนี้เราโปรเจกต์นี้เราใช้แรงโก้นะครับ ผสมกันให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็นำมากรอกเข้าที่ แบบข้างคานนะครับ อันนี้เราก็กรอกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มคานนะครับ ความยากของอันนี้ก็คือค่อยๆกรอกด้วยนะครับ จนกว่าจะเต็มคาน เมื่อเต็มคานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ รอคอนกรีตได้กำลังแล้ว ถอดค้ำยัน แกะแบบแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้เลยนะครับ